สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของแผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับของสถานศึกษาว่ามีความสำคัญอย่างไร คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าสถานศึกษาไม่มีแผนพัฒนาการศึกษา ก็จะไม่สามารถที่จะใช้เงินงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะครับ ซึ่ง เขากำหนดให้ท้องถิ่นเนี่ยนำโครงการที่อยู่ในแผนพัฒนาการศึกษา ของปีงบประมาณใดก็ตามนะครับ ไปจัดทำเป็นโครงการในข้อบัญญัติ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย การใช้จ่ายจากเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าการที่จะ จัดทำโครงการต่างๆเนี่ยต้องมีโครงการอยู่ในแผนพัฒนาการศึกษานะครับ และจะต้อง บรรจุไว้ในข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัตินะครับ การใช้จ่ายเงิน ของท้องถิ่นนะครับ ทั้งเงินงบประมาณตามข้อบัญญัติเทศบัญญัติและเงินสะสมนะครับ และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษาของปีงบประมาณนั้นนะครับ ก็จะต้องตรงกันนะครับว่าจะใช้งบประมาณในปีใด ทั้งแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษานะครับ ก็คือโครงการเนี่ย โครงการพัฒนาเนี่ยนะครับ อยู่ในปีงบประมาณใดของแผนพัฒนาการศึกษา ก็ต้องนำไปตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายของปีงบประมาณนั้นๆ เท่านั้นนะครับ จะนำไปตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายของปีงบประมาณอื่นๆไม่ได้นะครับ ก็คือปีไหนก็ต้องใช้งบประมาณในปีนั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องนำโครงการของปีงบประมาณอื่นเนี่ยมาจัดทำเป็นโครงการในข้อบัญญัติ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย จากเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษา ก็ให้ดำเนินการเพิ่มเติม หรือเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาการศึกษาก่อนนะครับ ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยให้ใช้ในปีปัจจุบันก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แผนการศึกษาปี 2565 นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเอาโครงการในปี 2565 เนี่ยมาจัดทำเป็นข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณก่อนนะครับ แต่ถ้าต้องการจะเอาแผนพัฒนาในโครงการกิจกรรมในปี 2566 มาดำเนินการเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงแผนซะก่อนนะครับ จึงจะใช้ได้นั่นเองนะครับ นี่คือความสำคัญของแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มีโครงการกิจกรรมเนี่ยบรรจุไว้ในแผนนี้นะครับ ก็ไม่สามารถจะใช้เงินงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นั่นเองนะครับ เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท 0816.2/ว 5232 ลงวันที่ 2 กันยายน 2562 นะครับ ในเรื่องของการซักซ้อมแนวทางการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ